สวัสดีครับ รถแห่เสือนอนกิน รถย่อมมีบาดแผล <laughs> เทิงฝนเทิงงาขำ ซ่อมไปนำให้ แห่ไปนำซ่อมไปนำนะครับ เช็คไปเรื่อย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ นี่แหละประสบการณ์นะครับ มันบ่เกิดมันก็บ่เป็นประสบการณ์ นะครับ ฝนตก ไปแห่หมดก้อนกับฝนตกนะครับ ฝนตกไม่พอนะครับ นะฮะ งาขำ เอาหลังคาไปกินน้ำเนี่ย <laughs> บ่มีขอบตัวนี้ก็ ไม่แน่นนะครับบ่แน่นนะฮะ ปัดอยู่ข้างล่างลุยๆอยู่พี่น้อง <laughs> ฝนตก <laughs> ปัดอยู่ข้างล่างพี่ แน่นอนแน่นอน นะครับ ก็ซ่อมไปนำเฮ็ดไปนำนะครับเนาะ มันจะได้หูอันใดแน่นบ่แน่นนะครับ ตรงนี้ที่ทำก็คือ เป็น เขาเอิ้นหยังเหรอเล็กคล้ายๆเล็กทักเล็กทักบ่ ก็จะเป็นช่องขึ้นไปทั้งเทิงนะครับเนาะ เป็นช่องขึ้นไปทั้งเทิงนะครับ วันนี้จะทำการใส่หมวก แล้วก็ขึ้นไปดูหลังคานะครับ ขึ้นไปเบิ่งหลังคานะครับ ผมซื้อว่างาขามเอาไปกินเหมือน <laughs> วันนี้ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายสามนะครับเตรียมตัวนะครับ ช่วงบ่ายสามเนาะ งานก็ขอบคุณงานทั้งเจ้าภาพเพิ่นครับก็ไปซอยกันนะครับ ต่อรองราคากันรถจังไดกับว่ากันไปซอยกันไป นะครับ พอได้ อยู่ได้กินไป นะครับ แล้วเมื่อเราได้งานแล้วเราก็ อย่าลืมดูนะครับนี่อันดับแรกนะครับ ลมรถนะครับลมรถเท่าอันดับแรกลมรถนะครับ ลมรถ ลมรถเนาะ ก่อนสิออกงานเฮาเช็คนะครับ เช็ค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  เมื่อ มีตะปูบ่ ลมรถนะครับเมื่อกี้ขับออกมาก็ รู้สึกว่าเบรก คาดนะครับเช็คนะครับเบรกคาดเฮา คาดดีบ่ เกียร์ นะครับ รถคลาสสิกมันเป็นจังซี่ครับรถคลาสสิก นะเบิ่งบ่ครับ <laughs> แน่นอนอยู่ คันเร่งนะครับก็เสริมเติมแต่งไปเรื่อยครับนะ เบรกมื้อเช้านี้ดังครับเบรกรู้สึกว่าดังนะครับเช็ค ดังก็พอไปได้ครับเพราะว่า เบรกรุ่นนี้น่าจะเป็นผ้าเบรกนะครับว่าไม่ใช่ดิสเบรก เป็นผ้าเบรกหรือดัมเบรกป่ะ ผมก็ยังบ่มีความรู้ปานใดเนาะ เช็คลมรถนะครับ เช็คเบิดทุกครั้ง นะครับ อันดับแรกเช็คลมรถนะครับเช็คลมรถแล้วก็เช็คน้ำมันเฮา ครับเติมน้ำมัน นะน้ำมันนี้เราไปแห่ประสบการณ์นะครับแห่อ้อมบ้านนี่สิเติมเท่าไหร่ จักบาทนะครับมันก็สิเกิดความชำนาญก็สิฮู้นะครับ ในเมื่อเช็ครถลมรถ ระบบรถเรียบร้อยเฮาก็มาเช็ค เครื่องปั่นเฮานะครับน้ำมัน เครื่องปั่นเรา อยู่ที่เก น้ำมันหมดนะครับ ก็ไม่ถือว่าหมดนะครับเราก็ต้องเติมนะครับ เกลงไปต่ำนะครับหลังจากแห่ นะครับ เช็คน้ำมันแล้วเฮาก็เช็ค power เฮา นะครับ power เช็ค power เรา ครับก่อน ออกแห่นะครับไฟจังไดขึ้นแดงข้างบ่ออกข้างเดียวบ่ นะครับเช็คพัดลมนะครับ ระบบ เช็ค พัดลมนะครับ ไฟนะครับออกบ่ลำโพงเฮาออกสู่ดอกบ่ นี่ตัวสำคัญนะ บางคนนี่ไปแห่นะครับเพิ่นขึ้นมากะ นี่ครับ อาจสิมีมาพิงหรือจังไดมาขัดถือให้มันขยับนะครับมันก็บ่ดังเฮาก็ เช็คนะครับ ให้มันแน่นนะครับ ให้มันแน่น ข้างหน้าน้ำเช็คข้างหน้าน้ำครับ นะครับก่อนสิออกแห่นะครับก็ต้องเฮ็ดเป็นประจำอยู่แล้วครับ เฮ็ดแล้วมันก็เกิดความชำนาญนะครับเกิดความชำนาญแล้วก็เป็นประสบการณ์ ผ่านไป นะครับที่ดี สร้างสรรค์ไปเรื่อยนะครับ อ่ะวันนี้จะขึ้นมา เช็คดูว่างาขามเอาไปกินนะครับคุณเห็นบ่ สงสัยสิได้เฮ็ดขอบนะครับ เฮ็ดขอบอ้อมเลย เนี่ยปลายสังกะสีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่หล่อใจงาบักขามหรืองาม่วงเหลือเกินนะครับ <laughs> ถ้าถอยมาชนปุ๊บนี่มันจะสีออกเลยบอกไงวะหลังคาสีครับตรงนี้ตัวกันขอบเล็กเฮ็ดขอบเล็กกัน อ่ะงานอีกงานหนึ่งนะครับ ทำขอบเหล็กกันนะครับขึ้น ตามบันไดเฮา นะครับตามบันไดตามบันได โอ้ยถูกนะครับเด้อ พอดีมือก็ถือ ตัวหนึ่งนะครับ โทรศัพท์นะครับนี่ งาขามเอาไปกินครับ มันนี่สิใส่หมวกด้วยนี่ ใส่หมวกเพิ่น ใส่หมวกนะครับ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยเสียงเปลี่ยนนะครับ เสียงเบียดจะไม่ลอยจะลงไปพื้นทีเนี้ย มันสิทางลงพื้นนะ มันสิบ่ลอยไปทางหน้า กะสิทางลงพื้นประมาณ บ่หลายดอกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับมันสิเป็นจังได นะครับผมเฝ้าบ่ถือ โอ้ยลงยากครับ ขึ้นลงยากขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่นะครับ รถแห่คลาสสิกเสือนอนกินนะครับ งาบะขามเอาไปกิน <laughs> พี่ เทิงๆนั่น งาบะขามครับบุ๊บเข้าไปแล้ว สังกะสีสีกครับ สีก สิได้เฮ็ด เคลื่อนขอบเหล็กนะครับ กันไว้ งานต่อไปนะครับขอ ให้พี่น้องมีความสุขมื้อนี้ครึ้มนะครับไปแห่ฝนสิตกบ่ ทดสอบไปนำกัน ลำโพงสิกันน้ำได้ดีบ่ ถ้าแห้งมันก็กันบ่ได้ครับเพิ่งบอกอยู่ ถ้าตกพอลิ่นๆนี่กันได้อยู่ มันก็พอได้นะครับ ถ้ามันแห้งหลายมันก็บ่ได้นะครับมันก็เข้าไปลำโพงคือเก่านะ ก็ไปทดสอบไปเรื่อยนะครับ ใครมีความรู้ก็แบ่งปันกันไป นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับรถแห่คลาสสิกเสือนอนกินนะครับเตรียมตัวบ่าย 3วันนี้บ้านหนองเรือสวัสดีครับ